2 ลูกในราคา100,000 วอนนะคะ
ให้หยิบจับใช้งานสะดวกสบายนะคะ
ท้องใหญ่ซนว่ากินข้าวเยอะก็เลยท้องใหญ่อ้วนนะคะแล้ว
อันนี้เป็นเศษไม้ไผ่ค่ะ พอดีว่าเวลาตอนที่ซอนั่งมัดผักใช่ไหมคะ มันก็จะมีพวกถุงนี่ค่ะ ถุงใส่ผักกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อผัก วางอยู่ตรงนี้ เวลามีลมพัดมามันก็จะปลิวค่ะ ลมมันจะมาด้านหน้าเถียงนานะคะ มันก็จะปลิวของอะไปกองอยู่ข้างหลังตกอยู่ข้างหลังเยอะนะคะ ก็เลยทำที่กั้นค่ะ ไม่ให้ของมันหล่นลงไปค่ะ พ่อก็เอาพวกเศษไม้ไผ่ที่เหลือนะคะ มาทำให้ค่ะ ว่าปู่นี่ทำงานเนี้ยบมากนะคะ ทำเหมือนจ้างคนมาทำค่ะ แต่ ทำกันเองหมดเลยนะคะพ่อปู่เป็นช่างค่ะ จะใช้ไม้ไผ่นะคะ แผ่นยาวๆแผ่นหนึ่งค่ะ เจาะตรงนี้แค่ครั้งเดียว แล้วก็เอาไม้ไผ่ที่เราผ่านะคะ เป็นซี่ๆสอดใส่สอดใส่เรื่อยๆ แล้วก็ใส่น็อตอีกรอบนึง แล้วก็สอดใส่สอดใส่ แล้วก็ใส่น็อตอีกรอบนึง ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนเสร็จ แต่ตรงนู้นทำยังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าไม้ไผ่หมดนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดมาเพิ่มอยู่ค่ะ สัก 4-5 ลำนะคะ แล้วก็ตรงนู้นพ่อก็ทำให้ค่ะ เนี่ยนะคะพ่อก็ทำให้เอาไว้ให้ซอแขนพวกหม้อนะคะ แขนนู่นนี่นั่นนะ ทำให้มันสวย แล้วก็ตรงนี้ก็ทำการ
แล้วก็มาดูอันนี้ค่ะอันนี้ก็ผลงานของพ่อปู่นะคะ <laughs> ก็แกเป็นช่างนะคะพ่อปู่เป็นช่างแล้วก็ชอบทำอะไรเกี่ยวกับไม้เกี่ยวกับการออกนู่นออกนี่นะคะ ก็คือแบบทำบ้านทำอะไรเงี้ยจะชอบมาก อย่างเครื่องสกอตเทปตัวนี้ซอซื้อมาเนี่ย มันเบาๆค่ะ เวลาซอจะใช้งานสมุนมันมาแบบนี้ใช่ไหมดึงสกอตเทปออกมาปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็โยกออกมาด้วยค่ะ เพราะว่าพื้นมันไม่หนักนะคะ ก็พอคำเดียวเท่านั้นแหละพ่อปู่ก็ไปเอาไม้มา แล้วก็เอาน็อตมาอันนึงค่ะ เนี่ยล็อกให้มันติดกัน สรุปว่าซอก็ได้สกอตเทปมาไม่ต้องโยกแล้วนะคะ หมุนไปแล้วก็ดึงออกมา นี่ค่ะ ฝีมือพ่อปู่ เตาไฟตรงนี้ด้วยค่ะวันนี้เราก็จะมาให้เครดิตพ่อปู่นะคะ อย่างเตาไฟตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะเตาไฟนี่เวลาก่อมันเป็นสีแดง FC ก็เป็นห่วงว่าไม้ไผ่กับไฟมันใกล้กันให้ซอไปเอาสังกะสีมาใส่นะคะก็เล่าให้พ่อปู่ฟังค่ะอ่านคอมเมนต์ให้พ่อปู่ฟังปุ๊บ พ่อก็ไปได้สังกะสีมาแล้วก็ทำให้ค่ะใช้ลวดล็อกไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่นะคะพ่อปู่ชอบงานอะไรที่มันเป็นสไตล์นี้ค่ะสไตล์ที่แบบ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ต่อเติมอะไรแบบเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยของใช้จะชอบมาก
ดูนะคะชอบไม่ชอบนี่อุปกรณ์ของพ่อปู่นะคะ มีเพียบเลยค่ะ น็อตเนิตวางไว้หยิบจับใช้งานสะดวกสบายนะคะ ในส่วนตู้นี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเก่านะคะมาเปิดดูค่ะเดี๋ยวพามาชม ว้าวเห็นไหมคะของใช้ ในบ้านมีเลื่อยนะคะมีน็อตมีสายไฟอันเก่าๆ ใช้ไม่ได้แกก็ไม่ทิ้งนะคะแกเอาไว้มัดค่ะเอาไว้มัดแล้วก็เอาไว้เป็นสายแบบว่าแขวนนู่นแขวนนี่นะคะ เก็บไว้ทุกอย่างเลยค่ะมีหมด เดี๋ยวพามาดูตรงนี้อีกนะคะ <laughs> เหมือนพาชมบ้าน <laughs> คลิปนี้ เหมือนสวาชมบ้าน นี่ค่ะอุปกรณ์ของพ่อปู่เสื้อใส่ทำงานค่ะ นะคะ พ่อปู่ไม่ยากอันนี้กางเกงไม่ยากนี่กางเกงพ่อปู่ เสื้อใส่ทำงานค่ะเสื้อทหารกันลม พาไปดูอีกตู้หนึ่งค่ะ แล้วตู้เดียวกันนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่ตู้หนึ่งมันอยู่ติดกัน อีกด้านหนึ่งนี่ค่ะ รองเท้านะคะ ปึ๊บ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 เครื่องใช้ ถุงมือค่ะมีเยอะมาก อีกตู้หนึ่งก็ที่เก็บรองเท้าจ้ะ รองเท้าใส่ทำงานน็อตตะปูเรียงกันใส่กล่องเรียงกันไว้นะคะ
จบ
จบเล็กที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือที่วางเครื่องปรุงไทยของซอค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการไหมคะ นี่นะคะอยากจะวางตรงไหนก็วางได้สบายเลยค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะซอจะใส่กล่องใส่ตะกร้านะคะวางไว้ข้างในร้านอาหารกับแม่ย่าค่ะ ในร้านอาหารเครื่องปรุงก็จะเยอะนะคะเวลาซอจะใช้ก็ขุดคุยกันพอสมควรเลยค่ะ <laughs> มันอยู่ในกล่องนะคะก็ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะคะเราก็จะเอามาวางไว้แบบนี้ค่ะหยิบจับอะไรก็สะดวกนะคะ นี่นะคะพ่อปู่ก็ทำชั้นวางไว้ให้ค่ะเอาไม้มาเอาแผ่นมีแค่แผ่นไม้ค่ะแผ่นไม้อยู่ที่บ้านแหละเก่าๆ แผ่นไม้แผ่นหนึ่ง แล้วก็เอานี่มาตัวหนึ่ง ตั้งตรงกลาง แล้วก็ใช้ไม้เหล็ก3ตัวทำเป็นสามเหลี่ยมออกใส่ด้วยกันแบบนี้ใช่ไหมคะก็ใส่น็อตค่ะแล้วก็วางเป็นขาทำเป็นขาตั้งค่ะ สวยๆ
แล้ววันนี้นะคะที่ช่อง YouTube ก็มีผู้ติดตาม 1,800,000 คนนะคะ พวกเราในครอบครัวก็ได้คล กันดีแล้วว่าพวกเราจะกินเลี้ยงฉลองอะไรกันดี ทุกคนต่างก็ให้ความคิดเห็นเหมือนกันว่าอยากกินทุเรียนนะคะ เราซอก็เลยจัดทุเรียนมา2ลูกค่ะ2ลูกในราคา100,000 วอนนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบ 3,000 บาทค่ะทุกคนซอจะแบ่งให้พี่ปันยิ้มนะคะ ลูกนึงแล้วก็ของพวกเราลูกนึงค่ะ เพราะว่านั่งกินรวมกันไม่ได้นะคะโควิดค่ะมันคนเยอะเขาไม่ให้กินข้าวด้วยกันเกิน4คนนะคะวันนี้นะคะซอก็ขอขอบคุณนะคะพี่ป้าน้าอาน้องๆเพื่อนๆนะคะคุณลุงคุณป้าทุกท่านเลยนะคะ ทั้งที่เคยติดตามมาตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินทุเรียนอร่อยๆกันนะคะ ถือ รอหน่อยนะคะ โอ้ย맛있어요
와우, 와우.
오케이. 오, 예뻐. 오, 대박. 사진요? 오빠, 여기 보자.
이건 없나?
서연 사진.
있지, 요 하나 있지.
그렇지.
와우.
대박.
예뻐.
앙.
응. 와, 엄마는 서연 사진. 아, 무거워.
오빠 들어줄게, 오빠.
오케이. ยิ้มเลยยิ้มหนึ่งสองสาม
아빠?
ยิ้มอาป้าหนึ่งสองหนึ่งสองสามยิ้มหนึ่งสองสามเอาอีกนะเน่กินโอ้맛있겠다.
이거 옮겨주세요. 나 오빠 장갑 껴서.
네. 이거 잘해. 와.
아이고, 아이고.
맛있어. อร่อยค่ะ 와, ฟิน
이것도 먹는 거잖아.
맛있어. 달어. 매일 먹어도 달아.
อร่อย
알라이 먹마야, 알라이 먹마야.
엄마 먹어.
아, 많이 익었다.
응. 오빠 먹어.
먹고 얼른 먹어.
했어요. 오빠 먹어. 많이 먹어. 응.
음, 음,
와, 맛있어.
음.
อร่อยไหมเอามา맛있어? อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
맛있어요.
호두 아이스크림 먹는 것 같아. 향 있는 호두 아이스크림. 씨앗 먹어요?
이런 거는 먹으면 안 돼?
เอามาพ่อบอกว่าอันนี้กินได้ไหมไม่ได้อะอันเดียวป่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปแกะให้พี่ปันยิ้มค่ะ แล้วก็พ่อกับแม่แล้วก็พี่ชินนะคะ ก็จะขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะมาปะ
감사합니다.
ขอบคุณค่ะ 감사합니다
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณ
ที่
ที่ติดตาม
คุณที่ติดตามค่ะ
นะคะ
ติดตามค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมคะ
괜찮아? 특이한 냄새가 있거든.
이거 생각보다 놀랍네. 아니, 다른 데도 먹었는데 되게 많이 먹는데.
괜찮아요? 잘 먹어. 애기 같아, 눈손. 눈손, 애기 같아. 엄마가 똑같아. 애기 같아.
넘카.
응.
농.
น้อง
동생 맞아요?
네, น้อง 동생.
80만 축하드립니다.
감사합니다. 감사합니다. 네. 네.
바이바이.
바이바이.
조심하세요. 형 가요.
ซอก็จะพาทุกคนนะคะมาร่วมยินดีค่ะกับใครคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านค่ะย้ายส้มตำนะคะ กับเจ้าต่างๆมาไว้ที่นี่แล้วนะคะ ตรงเล้าไก่ดำค่ะ เพราะอะไรถึงย้ายไปดูกันเลย
ส้มตำได้ท้องกับชินดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ท้องก็เพราะว่าสามีไม่ยอมพาย้ายบ้านสักทีนะคะ ตั้งแต่วันนั้นที่เจ้าชินดนกัดบ้านนะคะ เจ้าชินดนกัดบ้านพังแล้วไปอยู่กับสาวๆซอก็อ่านคอมเมนต์ให้พี่ชินฟัง FC บอกว่าเขาท้องได้นะหมาตัวผู้สูงหมาตัวเมียเตี้ยก็จริง เขาสามารถท้องได้เพราะว่า FC เคยมีหมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ท้องหลายคอกเลยค่ะ เราให้พี่ชินฟังแล้วพี่ชินก็ลีลานะคะ ไม่ย้ายสักทีค่ะ เพราะว่าแกอยากได้ลูกหมานะคะ ก็ มาย้ายตอนเดือนหนึ่งค่ะ ตอนหลังจากที่เขาอยู่ด้วยกันเดือนหนึ่งนะคะ ก็ย้ายมาไว้ที่นี่ค่ะ และตัวนี้ก็ท้องใหญ่ซอก็ไม่รู้ว่าท้องนะคะซอคิดว่าคงไม่ท้องเหมือนกัน ท้องใหญ่ซอนึกว่ากินข้าวเยอะก็เลยท้องใหญ่ดูอ้วนนะคะแล้ว happy มากเลยค่ะพี่ชินกับพี่ปังยิ้มนะคะ อยากได้ลูกหมา อยากได้ลูกหมามากเลยค่ะ
เมื่อก่อนอะไก่ดำจะนอนอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มีผ้าห่มเสื่อสปูไว้ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับที่นอนคลอดนะคะ นี่เนี่ยนั่งหน่อยลูกนั่ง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  นั่งจ้ะ นั่งลงค่ะอันจ้า อันจ้า เก่งมากครับนี่แหละค่ะเขาก็จะนั่งรอคลอดตรงนี้นะคะ เตรียมตัวเลยค่ะซอก็จะมาเดินมาดูบ่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะคลอดวันไหนนะคะซอก็ไปดูข้อมูลมาแล้วว่าประมาณ2เดือนกว่าๆน้องหมาก็จะเริ่มคลอดแล้วนะคะ ประวัติ ของน้องหมานะคะ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ยแต่ละตัวเป็นประวัติมายังไงบ้างนะคะ ส้มตำนี่เป็นหมาพี่ปังยิ้มเอามาให้นะคะ พี่ปังยิ้มมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งแล้วเพื่อนเขาอะซื้อหมามาซื้อส้มตำมาตัวเล็กๆเอามาเลี้ยงนะคะ แต่ภรรยาไม่ให้เลี้ยง เพื่อนพี่ปังยิ้มก็เลยมาขอร้องให้พี่ปังยิ้มเนี่ยเอาส้มตำไปให้ใครเลี้ยงก็ได้ที่คิดว่าเลี้ยงหมาได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ พี่ปังยิ้มก็เลยเอามาให้ซอเลี้ยงได้เลี้ยงส้มตำมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ส่วนเจ้าตังๆนี่นะคะ ตังๆนี่ประวัติก็คือตอนซอมาเกาหลีแรกซอก็ไปขอมาเลี้ยงค่ะ ขอมาเป็นหมาตัวแรกของซอนะคะ ขอมาจากพี่สาวซอที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะบ้านเขาหมาเยอะนะคะ ไปขอมาตัวหนึ่งนี่ก็ได้มาเจ้าส้มตำจ้าเอ้ยตังๆโอ้ยงงชื่อตังๆส้มตำส่วนชินโดนนะคะ ชินโดนที่เป็นหมาสีขาวตัวสูงๆนั้นประวัติของชินโดนก็คือว่า ชินโดนเป็นหมาเร่ร่อนค่ะ มาจากไหนไม่รู้ มาแบบสู้ผอมเลยนะคะ มาขอข้าวกินที่นี่ค่ะ แล้วก็มาเดินตามพ่อปู่ เวลาพ่อปู่ไปออกกำลังกายก็เดินตามพ่อปู่ แล้วเราก็เอาข้าวให้กินนะคะ ก็เลยเลี้ยงชินโดนมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยค่ะ ชินโดนนะเป็นหมามีเจ้าของนะคะ แต่เขาอะหลุดออกมาค่ะ แล้วหาทางกลับบ้านไม่เจอ แล้วพวกซอก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาคือใครนะคะ แต่ก็คิดอยู่ว่าเจ้าของก็คงจะเลี้ยงชินโดนมาดีมากพอสมควรนะคะ เพราะว่าชินโดนเป็นหมานิสัยดีมาก แล้วก็รู้ฉลาด ชินโดนอะเป็นหมาที่แบบว่า เวลาเชือกหลุดปุ๊บชินโดนจะไปเลยค่ะ คือไปเลยนะคะ ก็คือหลุดแล้วก็คือไปเลยปล่อยไม่ได้เลยค่ะ ห้ามปล่อยเด็ดขาดถ้าปล่อยแล้วเขาจะไปตามทางของเขา บางซอเคยทำเชือกหลุดนะหลุดออกจากคอเขาค่ะเขาหายไปเลยนะคะ5วันอะถึงกลับมาที่นี่อีกทีหนึ่งคือแบบนี้เลยค่ะ หาไม่เจอด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมามีมาเด้อ ซอได้ยินเสียงหมาเพื่อนบ้าน มีเสียงเด็กค่ะ แบบเสียงเด็ก เสียงลูกหมาร้องปิ๊ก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 เฮ้ยไม่ใช่ เอาไหม เอ็งเอ็งเอ็งค่ะ
เนี่ยชอบแอบมาส่องดูเป็นประจำ นี่เห่าแล้วค่ะโอ้ยยายแมงมุม เดินมามียายแมงมุมค่ะ โหเต็มหน้าเลย นี่ทุกคนได้ยินเสียงไหม นี่มีเสียงลูกหมาด้วยค่ะ อู้มันรกมากเลยจะเข้าไปไม่ได้ ไปตรงไหนดีนะ ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ชอบ โอ้ยายแมงมุมเยอะจัง โอ้ไปไม่ได้ค่ะ โอ้ ไปไม่ได้ค่ะ ขออีกรอบหนึ่ง อันยังแย่ง ยังนี่มีลูกหมาจริงๆด้วยค่ะ มี2ตัว ขอดูลูกหน่อยนะ ไปแล้วจ้ะไป ไปแล้วไปแล้วค่ะ โอ้โหเราจะไปยังไงดีล่ะเนี่ย
แล้วซอก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าคลอดวันไหนนะคะ ทุกคนอวยพรให้ส้มตำด้วยนะคะ ขอให้คลอดลูกโดย เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ลูก ไม่ตายค่ะ ให้ลูกแข็งแรง แล้วก็แม่ก็แข็งแรงด้วยนะคะค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ